ท่านนายกเทศมนตรีนครเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับโครงสร้างของศิลปะคุณธรรมค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการแบ่งกลุ่ม
ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ดร.เปรมฤดี ชาพูนท ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมในนามของคณะทำงาน จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้แทนกลุ่มสตรีระดับชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพสตรีในชุมชน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ มีความรู้ความเข้าใจ ในสิทธิหน้าที่และบทบาทของตนเอง 3. เพื่อเป็นการเสริมสร้างพลังสตรีให้เป็นพลังจิตอาสา ในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน และกลุ่มสตรีเทศบาลนครพิษณุโลกระดับชุมชนในครั้งนี้ มีผู้นำสตรีจำนวนทั้งสิ้น 123 คน เพื่อดำเนินการประชุมคัดเลือกเป็นผู้แทนกลุ่มสตรีระดับโซน ตามโครงสร้างการบริหารงานของกลุ่มสตรีเทศบาลนครพิษ
นครพิษณุโลก ท่าน ปิยนาถสิริเจริญพันธ์ ท่านณัฐรัตน์ชามภูนท ท่านรองประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ผู้แทนกลุ่มสตรีระดับชุมชน โครงการพัฒนาศักยภาพสตรีในชุมชนในวันนี้ เทศบาลเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นประธาน รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นรองประธาน และผู้แทนสตรีระดับโซนโซนละ 6 คน เป็นกรรมการสตรีผู้ทรงคุณวุฒิที่นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกคัดเลือกจำนวน 27 คนเป็นกรรมการ มีวาระการดำรงตำแหน่ง 4 ปี ที่เทศบาลประกาศตั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นสมัยใหม่ นั่นคือการทำงานสมัยใหม่ของหน่วยงานภาครัฐ และ เรามีกลุ่มใดบ้างที่ขึ้นกับเทศบาล ก็จะมีหนึ่งซึ่งประธานชุมชนคณะการทำงานที่ชัดเจน อยากจะทำกิจกรรมกับมันจะต้องมีรูปแบบ จะต้องมีกลุ่ม จะต้องมีคณะกรรมการบริหาร และมีกิจกรรมมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะพัฒนาพวกท่านเรื่องอะไรบ้างนะคะเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรสตรีที่อยู่ในเขตเทศบาลต้องเข้มแข็งและสามารถเคียงบ่าเคียงไหล่กับ องค์กรภาครัฐ หน่วยงานภาครัฐสังคมก่อน สตรีในเขตเทศบาลเนี่ยถ้านับจำนวนตามสถิติประชากรแล้วเนี่ยถ้ามีอยู่ 80,000 คน ถ้ามี 80,000 คนนะ สตรีมีประมาณ 51% ของผู้ชาย เรามี 60,000 เราก็ต้องมี 30,000 กว่าประชากรที่เป็นสตรี แต่ทีนี้แล้วก็คือว่าสตรีซึ่งเป็นพลังของประเทศชาติเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาลนะเขาเก่งของเขาอยู่แล้ว 2 คือกลุ่มเฉยๆกับ 3 คือกลุ่มซึ่ง ต้องการการพัฒนาต้องการการเครือข่ายต้องการการช่วยเหลือเพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงและเพื่อมาช่วยเหลือซึ่งกันหมายของประเทศและเป้าหมายของกระทรวงมหาดไทยและเป้าหมายของกรมว่ามีใครบ้างที่จะเข้ามาเป็นกลุ่มสตรีของเทศบาลนครบาลนายกก็ว่าพูดวัตถุประสงค์ให้ฟังไปแล้วว่าหลักๆคืออย่างนี้ เป้าหมายของเราคือเราจะขับเคลื่อนองค์กรสตรีจริงๆอ่ะโอเคมีคนมาสมัคร 600-700 คนนายกจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสตรีที่ได้รับการพัฒนา คืออย่างไร มันจะไปไหนกันเนี่ย เรามีเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะคะเราให้พัฒนาพวกยังไงมาได้ยังไงพวกเนี้ย ทำไมฉันเก่งฉันจึงไม่ได้กันทั้งระบบเพราะฉะนั้นสตรีที่เก่งๆโอ้โหเดี๋ยวเข้ามาอยู่โอ้โหมีงานทำเยอะแยะไปหมดเข้าใจนะคะว่าไม่ได้คัดเลือกมาเพราะเฮ้ยฉันเก่งฉันทำไมไม่ได้รับการคัดเลือก อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้กระบวนการตรงนี้เป็นเรื่องของเทศบาลเหมือนจะหยิบเอามาก่อนนะหยิบเอามาแล้วท่านมาวันนี้ท่านก็เป็นตัวแทนของสตรีในระดับชุมชน เวลามีอะไรแล้วก็ติดต่อ ไปทางเครือข่ายของเราซึ่งกระบวนการในการทำกลุ่มเดี๋ยวจะพูดต่อไป
ผู้อำนวยการส่วนของสำนักสาธารณสุขด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องแพรแนะนำให้รู้จักแล้วเนาะนะคะ ท่านผอ.ส่วนของสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ท่านย้ายมาดำรง เดี๋ยวเราจะได้ไม่เสียเวลากันขออนุญาตนิดนึงนะคะ